สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องบอเบียร์ดัมซิ่งนะคะ วันนี้เสี่ยเบียร์พาเอากระบะมาส่งลูกค้าค่ะ จะเอาลงยังไงนี่ เอาโซ่มัดล็อกไว้นะคะ เอ้ย เอาลงยังไงเนี่ย
เดี๋ยวรอชมรอชม
<laughs> ดำลงอะ
มันมีหยังที่เฮ็ดบ่ได้
ขี่คุยหลายว่ามีอย่างที่เฮ็ดบ่ได้
แต่ปั้นน้ำเป็นคนยังเฮ็ดได้เนาะ
ป๊า
นะ
ด <laughs> หนึ่งดอก <laughs> ปั้นน้ำเป็นคน แต่ก่อนน้ำบ่เป็นคนบ่
เฮ้ย
ป๊าดจะคือเอาบาปข่อยแท้ อันนี้แกะโซ่ มัดจังหม่อง กระบะรถ
น้ำแก๊สตัวนะ
10 ล้อดำนะคะ อีหยัง
ตัวเป็นแน่มันยังมาบ่ได้ ยังมาเออ
โอ้ย
อีกจะหน่อยจะหน่อย
ใส่คนกับถือกล่องอยู่
ว่า
รอชมนะคะว่า เสี่ยเบียร์จะลงแบบไหน กำลังหามุมยืนถ่ายให้ดูนะคะ กระบะนี่ ตัดนะคะ ตัดออก มันยาวเกินรถ <laughs> ก็เลยต้องได้ตัดออก เอาคือผูกใส่ต้นมะพร้าว <laughs> นี่นะคะ ผูกโซ่ไว้กับ ต้นมะพร้าวนะคะ มีหน่วยบ่ <laughs> จะไปยังไงต่อนะคะ
แง่มันบ้านอยู่ก็ตอน
เดี๋ยวเอาไม้รองข้างล่างนะคะ มันสิไหลบ่ล่ะโอ้ <laughs> ต้นบักพร้าวสิบ่หักก่อนบ่ เอา A700 มาส่งนะคะ A700 มาส่งกระบะ เราจะมารอลุ้นกันนะคะ สิพายืนอยู่ไกลๆพี่ดอกเด้อย่าน <laughs> เพิ่นกับหัวเราะ หา หมองลีก่อน โอ้ โอ้โห บันไดเจ้าหักได้พอ
อ๋อต่อยาวเลยป่ะ
หัวเราะเสย โอ้
รุ่นประทัน
หงืดคน หัวเราะเสย FC
โอ้ย
ต้นมะพร้าวเพิ่นแข็งแรงเนาะ เออ โซกะขาด เออ บันไดมันอะ ไม้มันติดขาบันไดเดนั่น ไม่แม้ไม่ทั้งล่างน่ะ บ้าออกดิ อันนี้กำลังจะมัดโซ่ใหม่นะคะเมื่อกี้โซ่หลุด ไปไม่เอาไม้ข้างล่างออกเหรอ ไม่เป็นไร รู้แล้ว เงียบออกไกลๆหน่อยนะเพื่อนว่า ท่านอยากได้เมียไหมเจ๊ <laughs> มัดแล้วแล้ว เอายัง โอ้ยหลุ่นน้ำนะคะ หวาดเสียวอีหลี เอาไม้ห้องนะคะเอาไม้ห้องให้มันไหลลง ไพซี่มายืนเบิ่งไกลๆเนาะคะมันอันตราย <laughs> อันนี้เสือกไอโซกับผูก็ต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะ โอ้ยมันคือมันคือขยับ มันคือเอียงๆมันคือบอลงตรง โอ้ย
ขอส่วนตรงกลาง ขอส่วนตรงกลาง ไม่ออกก็ได้ ขอตรงกลาง
<laughs> เปลี่ยนหม่องเกาะโซ่นะคะ อ่ะไปค่อยๆไหลไป
左へ曲がります。ご注意ください。
อู้ เอ้ยลงแล้วไปแล้วไปแล้ว บันได <laughs> บันไดแข็งแรง โอ้ย รุ่นว่าสันนะคะ สร้างกับรุ่นอัน รุ่นคักกว่าอันหมู่เพิ่นยืนเฮ็ดอีกเด้คนถ่ายคลิปอะ <laughs> เรียบร้อย ต้นมะพร้าวนี่ก็แข็งแรงเนาะบ่ได้ขยับเขยื้อนบ่ได้ เอ็นบ่ได้หยังเลย
ご注意ください。
เรียบร้อยดีนะคะ กระบะนี้4 ตันกว่านะคะ มันก็เหล็กเนาะมีแต่เหล็กเลย โอ้ย
ออกว่า
ก็แกะสู่ออก
ว่าจะกินด้วยกับข้าวแน่ไหม
สิกินด้วยบักพร้าวยิ่งต้นบักพร้าวเพิ่นบ่ขยับ เรียบร้อย เสียงเป็นอาญานเนี่ยเสียวมันถืออันนี่ มันเอียงอ่ะตอนลงอ่ะมันเอียง
มันเอียง
มันเอียง โอ้ยเห็ดกระท่อมเพิ่นเอียง อันนี้ก็ เล็กนี่ตัดลงนะคะเพราะว่ามันสูงเกินมันสิเกาะสายไฟ
เล็กนั่นนะ มั่วฟ้าถ่ายมันก็หนา
อ่ะเตรียมตัวสิกลับบ้านนะคะ <laughs> งานยูอูกะหลายนะคะ เดี๋ยวสิได้ เดินทางกลับบ้านนะคะว่างหันนี้ค่าแต่นับเงิน <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาเล่นกันได้ด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ